สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ เรื่องเล่าเช้านี้ กับ คุณราตรีและคุณลาเต้นะคะ ช่วงนี้นะคะเราจะอ่านข่าวสารในเรื่องเหตุปีหน่อยนะคะ วันนี้ออกอากาศครั้งแรกเลยนะคะทุกคน ออกอากาศแต่ครั้งผู้หญิงมากเลยค่ะทุกคนโอเคทุกคนก็เลื่อนค่ะเลื่อนเลิกข่าวกันนะคะทุกคน ก็ได้นะครับ โอเค ขอช่วงนี้นะครับมีโควิดมากเลยนะคะทุกคน มีข่าวฮิตด้วยนะคะคือ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับฉีดวัคซีนแล้ว และแพ้รุนแรงด้วย ตาอักเสบด้วยนะคะทุกคนนี่ สู้ก็น่ากลัวมากเลยนะครับก็คือข่าวว่ากระแสในวันนี้นะคะทุกคน ดูนะคะทุกคนแต่ทุกคนระวังการฉีดวัคซีนในเรียบร้อยอ่านข่าวนี้เรื่องแรกเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะทุกคน โอเคเรื่องต่อไปนะคะคือเรื่อง ต่อไปคือเรื่องโควิด-19 นะครับ โหติดโควิด-19 เยอะมากทุกคนเลยนะ ใช่ค่ะทุกคน ก็ควรระวังโควิดด้วยนะครับโอเค ข่าวคุณได้เรื่องโควิดนี้นะครับก็น่ากลัวมากซึ่งผู้ติดเชื้อนะครับมีการเสียชีวิต แต่ไม่รู้เลยนะคะว่ามันจะเยอะหรือน้อยนะครับก็อ่านเดี๋ยวจะรู้การอ่านข่าวในคาดเที่ยง ในวันพรุ่งนี้นะได้เลยค่ะ นะครับเพราะว่าการดันเตรียมท้องได้เรียบร้อยนะครับ สุดตอนนี้นะครับช่วงหน้าดูกันนะครับในข่าวกีฬาของคุณ จอนนี่ กับจ๋านะครับ สื่อขึ้นนี้นะคะก็อ่านข่าวกีฬานะคะช่วงนี้ นะครับขอสนับสนุนโดยนะครับ ไมโลนะครับก็ ลดน้ำตาล 30% นะคะก็ใส่ดีครับก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ โอเคชุดสนับสนุนโดยชุดแขนเสื้อด้วยนะคะเพื่อป้องกันโควิดนะคะบ๊ายบายแต่ช่วงนี้นะคะแต่ยังไม่บายบ๊ายบายนะแต่ช่วงนี้ในเรื่องเช้านี้เป็นข่าวกีฬากันนะคะ ช่วงหน้ารู้กันนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โอเคนะครับ อยู่ในช่วงนี้เรื่องเช้านี้ก่อนนะครับ คือในรายการในข่าวกีฬาในหลัง ข่าวในเรื่องเช้านี้นะคะพอดีขอโทษทีนะคะโอเค ช่วงนี้สนับสนุนโดยลูกอมภูเวสี ก็สนับสนุนโดยอีกสักรอบนะคะคือ โอเค ลูกอมภูเวสีเฮสเปอร์ปราดและก็เปี้ยสเปอร์ปราดด้วยนะคะซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้เลยนะคะ ได้เลยครับโอเคในช่วงนี้อ่านข่าวใน เรื่องข่าวสารในข่าวกันนะครับ เรื่องแรกนะคะคือ ในเรื่องโอลิมปิกนะครับมีคนประเทศไทย ได้รางวัลผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ ออกเดินทางมาแข่งขันใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะก็มีคนที่ได้รางวัลเหรียญ ในประเทศไทยแล้วนะครับ โอเคนะครับการรู้การสอนอย่างนี้นะครับส่วนเรื่องต่อไปนะครับคือเรื่องบล็อกแคสนะครับ ก็คือที่ได้ แต่นี้การสลับไปนะคะประเทศ ได้อันดับหนึ่งนะคะประเทศไทยที่เล่นบล็อกแคสนะครับ เดี๋ยวกันนะครับ มีบล็อกดอทนี่นะครับอ่านเรื่องต่อไปที่นะครับบล็อกดอทนะคะคือ ที่ต้นตั้งชื่อว่าด้วยตอนที่บล็อก ถ้าบล็อกแคสต้องตั้งชื่อว่าด้วยนะคะ คือมีประเทศไทยได้ชนะแล้วนะคะ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับคือใน นะครับ โอเค เรื่องการชนะไปนะครับ ก็คือ ชนะใน วอลเลย์บอลนะครับใช่สิครับก็ใช่สิค่ะ เพราะ ได้ชนะแต่ยังไม่รู้เลยนะครับว่า ประเทศไทยเรา คือ ประเทศไทยเราว่า ประเทศไทยว่า ประเทศไทยยังชนะได้อยู่นะครับแต่ ประเทศอื่นยังชนะอันอื่นได้ก็วอลเลย์บอลนะครับก็ติด ถ้าคิดถึงก็ติดตามในเดือนไหนก็ไม่รู้การถามในทางช่อง3ก็3ได้เลยค่ะ สอบถามรายละเอียดด้วยนะครับ ดูที่เฟซบุ๊กด้วยนะคะค่ะช่วงนี้ข่าวกีฬาหมดเวลาแล้วบ๊ายบาย เลื่อนแล้วเช้านี้นะครับขอจบแค่นี้นะคะบ๊ายบายเช้านี้นะคะหมดเวลาแล้วนะครับ ขอลาตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ในเที่ยงวันทันเหตุการณ์พบกับเรียมพบกับซูชิได้เลยนะครับ เจอกันตอนค่ำนะคะ การถ่ายทำในฮาช่องวาอิน4นะคะ ส่วนช่วงนี้นะครับ ขอลาตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
อยากเห็นเธอมีรอยยิ้ม วันที่เธอ